สาวชุดแดง สาวชุดแดง แม้เขาจะใส่ชุดอะไร จะดูโป๊เปลือย หรือไม่ก็ตาม มันก็เป็นเรื่องของเขานะ ผู้คนที่เห็นก็มีเพียงสามอารมณ์คือ ชอบ ไม่ชอบ และเฉยๆ สาวชุดแดง ก็เปรียบเหมือนผู้คน สังคม การบ้านการเมือง เหตุการณ์ต่างๆ ที่เราได้พบเจอในชีวิตรายวัน ล้วนแล้วแต่เป็นบทละครมายาแห่งโลกทวิทั้งสิ้น ต้องเข้าใจให้ชัดก่อนว่า จุดประสงค์ที่เราลงมาเกิด มีเพียงสิ่งเดียวคือ ให้ใช้ทุกเหตุการณ์ต่างๆภายนอก เพื่อให้เราได้กลับเข้ามาสู่จิตภายใน และยกระดับจิตขึ้นไปเรื่อยๆ มันจึงไม่เกี่ยวกับสิ่งภายนอกใดๆ เลยว่าเขาหรือใครจะเป็นเช่นไร สิ่งภายนอกจะสะท้อนเป็นกระจก ว่าจิตของเราเองนั่นล่ะ ที่เป็นเช่นนั้น มโน มยังรูปัง เท่ากับ ทุกสิ่งทุกรูป นาม ทั้งจักรวาล ล้วนเกิดแต่จิต มองคนอื่นเป็นเช่นไร ตนเองนั่นล่ะเป็นเช่นนั้น ทำไมคนที่ทำงานขี้บ่น ขี้เหนียวจัง เพราะจิตลึกๆ เธอขี้บ่นเอง สังคมดูย่ำแย่ เลวร้าย มีแต่คนใจแคบ รู้ละยัง ใครล่ะที่ใจแคบก่อน สำคัญ ไม่ว่าสิ่งภายนอกจะเป็นเช่นไร หากเราเข้าไปจดจ่อให้ค่าตีความ ก็คือการเข้าไปเกี่ยวกรรมในการร่วมปั่นคลื่นกระแส บวกลบกลาง ให้กับสิ่งนั้น เมื่อเราเห็นสิ่งที่เราไม่ชอบ ดูเลวร้ายไม่ดี แล้วเราเผลอเข้าไปไม่ชอบสิ่งนั้นตาม นั่นคือพลังงานลบของเราได้ เข้าไปเชื่อมต่อ สิ่งนั้นเข้าเสียแล้ว จิตที่ไม่ชอบ เป็นคลื่นลบๆ จึงเชื่อมเข้ากับเหตุการณ์ลบๆ จึงนำพาแต่สิ่งลบๆมาให้ นี่คือการเสกจิตตัวเราเอง เชื่อว่าดีไม่ดีอย่างไร ก็เสกสิ่งนั้นให้กับตัวเราเอง นั่นเอง โดยนพอัศวะ อันโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ